ขอกล่าวคำปฏิญาณ ขอกล่าวคำปฏิญาณ ต่อหน้ากองบัญชาการ ต่อหน้ากองบัญชาการ ผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชา และผู้มีเกียรติ และผู้มีเกียรติณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า
ผู้ที่ซื่อสัตย์ต่อคำสัตย์ปฏิญาณย่อมมีความสุขความเจริญ ท่านเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ขอให้ท่านเป็นข้าราชการตำรวจที่ดีมีคุณธรรม เป็นที่ไว้วางใจของประชาชนทั่วไป นึกถึงประโยชน์ของชาติบ้านเมือง เป็นที่ตั้ง
ปฏิญาณ พุทธ ยกธงขึ้น
ประกอบด้วยดาบตำรวจประสงค์สิงหาชารีสิบตำรวจโทเกิดเปียกดลโสพล และนักเรียนนายสิบตำรวจจำนวน 42 นาย
ผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ความก้าวหน้า ทั้งในหน้าที่ราชการและส่วนตัว